สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyroGaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมารีวิวนะครับเกม Harvestella นะครับที่เปิดตัวไปใน Nintendo Switch นะครับแล้วก็ได้มาใน Steam นะครับหรือว่าเข้าในตัว พี ซี นั่นเองนะครับนัดได้เล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่นัดยังไม่ได้อัดวิดีโอลงนะครับ แต่จดรีวิวอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ารีวิว Harvestella เป็นยังไงนะครับ สำหรับเกม Harvestella นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับ เป็นเกมที่ถือว่าเป็นเกมความหวังของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำสมัยเด็กๆได้นะครับ ที่เราเล่นเกม Harvest Moon นะครับ ถือว่าเป็นเกมแรกเริ่มเลยนะครับสำหรับเกมเหมือนกับแนวปลูกผัก แนวเหมือนกับ Farming Simulator แรกๆที่เราจำความได้ถูกต้องไหมครับ และเมื่อเราโตขึ้นนะครับ เราก็ไปเล่นเกมอื่นๆ เกมเก็บเลเวลออนไลน์ เกมแนว อาร์ พี จี นะครับ มันเลยเกิดเป็นเหมือนกับคำถาม แล้วก็เหมือนกับ genre ของเกมที่ต้องการเอาความเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำทำนาปลูกผักเก็บของนู่นนี่นั่น มาผสมกับ อาร์ พี จี เข้าด้วยกันนะครับ และเกิดเป็นเกมนี้นะครับ Harvestella ของ Square Enix นั่นเองนะครับสำหรับ Harvestella นะครับตรงๆเลยนะครับ ก็คือเป็นเกมแนว Harvest Moon หรือว่า Farming Simulator ผสมกับ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะได้ทำฟาร์มไปด้วย พร้อมกับได้ต่อสู้และดำเนินเนื้อเรื่องให้เราเป็นเหมือนกับ protagonist หรือว่าตัวเอกในเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่ง นัดจะไม่มี spoil นะครับ แต่นัดจะรีวิวคร่าวๆสั้นๆแล้วกันนะครับอ่ะเราต้องพูดถึงเกี่ยวกับ first impression ของเกมก่อนนะ first impression ของเกมก่อนที่นัดเล่นนัดดู trailer เป็นอะไรที่ ประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเป็นเป็น genre ที่นัดชอบมาก เพราะว่านัดเป็นคนถ้าเพื่อนๆเด็กยุค เก้าสิบ นะครับ หรือยุค สองพัน ที่เล่น Harvest Moon มาก็คือจะอินกับเกมแนวเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เกมเหมือนกับทำฟาร์มมากๆ แล้วแบบตัวละครน่ารักน่ารักได้จีบคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็เราก็โตมาพร้อมกับเกม Ragnarok ก็คือเป็นเกมออนไลน์ อาร์ พี จี นั่นเองก็คือเราเป็นตัวละครละครนึงแล้วก็เก็บเลเวลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นความผสมผสานที่ลงตัว อันนี้คือก่อนเล่นนะครับ เป็นอะไรที่โอเค งั้นจัดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ราคาถือว่าแพงพอสมควรนะครับ ก็คืออยู่ที่ราคาประมาณ พันเก้าร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับ นัดเล่นประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินไม่เกิน สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังจากนัดเล่นไปนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าชั่วโมงแรกเป็นอะไรที่ slow pace มากๆ ก็คือก็คล้ายๆกับเกมแนว Harvest Moon ทั่วๆไปนั่นแหละเกมแบบ Farming Simulator ที่แบบตอนแรกๆ แบบไม่ว่าจะเป็น Tool Stamina นู่นนี่นั่นของเรามันน้อยนะครับ เราต้องจัดการดีๆ ใช่ไหมแต่พอหลังๆไปนะคิดว่าเราน่าจะทำอะไรได้เยอะนะครับอ่ะสำหรับ First Impression นะครับอ่ะพูดนานเลยนะ นัดคิดว่ามันช้าไปหน่อย ห หนึ่ง ช้ามาก เราสามารถที่จะ skip dialogue ได้ แต่ในเมื่อเพื่อนๆเล่นเกม RPG แล้วเพื่อนๆต้องการที่จะเสพเนื้อลงเนื้อเรื่องต้องไหม เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้เนื้อเรื่องนะครับ คือ skip เราไม่ skip อะผมไม่ว่าอะต้องไหม แต่ประเด็นคือมันเป็นเกมที่ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็ราคาแพงพอสมควรเนาะต้องบอกว่านัดคาดหวังว่า voice over มันควรที่จะมีเวลาเราเล่นเกม RPG ถูกต้องไหมครับ แนวแนวเกมที่มันแบบเออ RPG อะแต่สุดท้ายนะครับไม่มี voice over เลยนะครับ มีอาจจะมีแค่เสียง action นิดๆหน่อยๆเวลาเราต่อสู้นู่นนี่นั่น แค่นั้นเลยจริงๆนะครับ หลังจากที่นัดเล่นมาแล้วนะครับ คือถามว่าผิดหวังไหมถือว่าผิดหวังในเรื่อง voice over นะครับ แล้วก็ความคาดหวังใน first impression เราอาจจะสูงไปด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็ปกตินะครับ ก็คือเราเป็น protagonist เจอตัวละครแปลกนู่นนี่นั่นตกมาจากดาวอื่น เราต้องเป็นคนปกป้องโลกนี้คล้ายๆกับ Monster Hunter Story นะคล้ายๆอะไรอะไรอย่างนั้นเลยแต่ Monster Hunter Story เขามี voice over แล้วก็หลายๆอย่างที่มัน smooth แล้วก็โอเคกว่าอันนี้ในมุมมองนั้นนะครับอ่ะแล้วก็เกมมันก็ slow fade ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องเหมือนกับมี introduction ให้เรานู่นนี่นี่รู้จักกับผู้ใหญ่บ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ปกตินะครับ แต่นัดรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เวลามันผ่านไปเร็ว คือพูดง่ายๆนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ย ต่อให้เพื่อนๆสามารถที่จะมีstamina เยอะแต่เพื่อนๆทำอะไรได้น้อยมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะไปตีมอนเพื่อนๆวิ่งไปตีมอนกลับมาปุ๊บจบแล้วอะไรเงี้ย แค่นั้นเลยครับเพื่อนๆกลับมาปุ๊บจบวันแล้วอะถ้าเพื่อนๆตั้งใจที่จะทำฟาร์ม แค่เพื่อนๆแบบจัดตารางทุบหินถางหญ้า เก็บหญ้าโรยผัก แค่นั้นเพื่อนๆหมดเวลาแล้วไหนจะเพื่อนๆที่จะต้องเสียเวลาเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะซื้อของนู่นนี่นั่นอีก อันนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ แล้วก็นัดดูจากความขนาดเขาเรียกว่าใหญ่ของของของเมืองแล้วนะคิดว่าถ้าเมืองมันมีอยู่แค่เมืองหลักเมืองเดียวให้เราซื้อของนัดคิดว่าระบบ crafting system นู่นนี่นั่นนัดคิดว่ามันน้อยไปนะครับอ่ะแต่ไม่แน่มันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้ถือว่ามันเป็นการรีวิวมัน first two hour สำหรับนัดนะครับ นัดคิดว่ามันแบบความลึกอ่ะเรามาพูดเกี่ยวกับความลึกแล้วก็ combat ของเกม ความลึกและ combat ของเกม นัดคิดว่าความลึกกับ combat ของเกมปกติครับ เหมือนเราไปตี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 มอนให้จบแค่นั้นไม่มีอะไรเลย แค่นั้นเลย ซึ่งนัดต้องบอกก่อนนัดยังไม่เจอบอสนะครับ ตั้งแต่นัดเล่นมานัดยังไม่เจอบอส ฉะนั้นนัดรีวิวเกี่ยวกับการฆ่าบอสไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้านัดเล่นฆ่าบอสนัดอาจจะมีรีวิว part สองมาให้เพื่อนๆคอยชมก่อนนี้เป็น first review ก็คือมันประมาณว่า สอง ชั่วโมงมีอะไรบ้าง ส่วนระบบ farming ก็คือเป็นระบบปกตินะครับ ระบบ farming ก็คือไม่ไม่มีไม่มีอะไรเหมือนกับน่าตื่นเต้น ถ้าเปรียบเทียบกับเกมเก่าๆ ถูกต้องไหมเกม Harvest Moon นะครับ แล้วก็นัดยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์ นัดไม่รู้ว่ามีระบบเลี้ยงสัตว์หรือเปล่านะ ถ้ามันไม่มีนะก็คิดว่าคะแนนก็น่าจะลดน้อยยิ่งกว่า อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งหลังจากที่นัดได้ไปดูรีวิวอะไรหลาย ๆ อย่างของต่างประเทศแล้วนะครับ ต่างประเทศก็บอกว่ามันมันเหมือนเป็นเกมที่เหมือนกับการลงทุนตอนแรกเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่สุดท้ายถูกผู้พัฒนาถอนทิ้ง ไม่มีทั้ง voice over เงินทุนหายไปกลางทางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่นัดคิดว่าน่าเสียดายมากเลยนะครับว่าเริ่มต้นก่อนเล่นอ่ะมันเป็นอะไรที่ potential สูงมาก แล้วก็นัดได้ยินเกมนี้มาตั้งนานแล้วนะก็มีความคาดหวังไว้สูงมากๆครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ Harvest Moon หรือว่าเกม Doraemon ใช่ไหม Story of the Town อะไร Story of Season นัดคิดว่า สอง เกมนั้นยังเป็นเกมที่ดีกว่าและน่าเล่นกว่าเกม Harvestella อันนี้นัดเปรียบเทียบหลาย ๆ มุมมองแล้วนะครับอ่ะโอเค ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ Gaming Review ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้นัดได้นะครับ ถ้านัดเหมือนกับมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปหรือนัดเล่นไม่ถึงจุดที่เหมือนกับเพื่อนๆได้เล่นเกิน สอง ชั่วโมงไปแล้ว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวนัดกลับไปเล่นต่อนะครับ แต่ก็แอบเสียดายตังค์เหมือนกันนะตั้ง สองพัน บาท อ่าโอเค ก็เดี๋ยวนัดอาจจะกลับไปเล่นต่อ เดี๋ยวขอคิดอีกทีหรือว่าจะ refund นะครับ เดี๋ยวนัดกลับไปเล่นต่อถึงบอสตัวแรกแล้วเดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกรอบแล้วกันถ้ากระแสของคลิปนี้ดีนะอ่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับผม